เมืองอ่าณเมืองมาริกาที่ไซโยกกาญจนบุรีนะครับ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าบัวหอม <laughs> บ่าวคำหอม
ครับ
อย่าบ่าวคำหอมอย่าลืม โอ พี พี นะครับ และตามด้วย เอ็น ดี โอ นะ
ครับท่าน
ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมไปโรงเรือนนะครับ
ครับพ่อพ่อเมืองท่านพ่อเมือง
อ่า
มีนามว่าฉันใดครับ
อืมมีนามว่าพระราชอาทิตย์
วันนี้มากับใครบ้างครับ
โอ้มากันเยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ
ห้าร้อยกองพล อ่า
โอเคครับเอาเอาคนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ขาย
ขายขายอะไรสาโท
สาโท
สาโท ครับผมขอบคุณท่านเจ้าเมืองครับขอบคุณท่านเจ้าเมืองครับ
สาโทเออ
ครับผมครับผม โอ้สวยๆโอ้เอาเจ้าเจ้าแม่มาจากเมืองไหนครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ มาจากเมืองนครศรีธรรมราชเจ้าค่ะ
เอ้าลูกสาวคนสวย
เช่นเช่นกันเจ้าค่ะ มาจากเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้สวยๆเนาะครับครับครับขอบคุณมากครับขอบขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามช่องสมศักดิ์ Channel นะครับ
สมศักดิ์ Channel
ครับ YouTube ครับทาง YouTube ครับผม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ